คุณผู้ชมครับ 8 มีนาคมนอกจากจะเป็นวันสตรีสากลแล้วนะครับ วันนี้ยังถือว่าเป็นการประชุมของบอร์ดประกันสังคมนัดแรกนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งครั้งแรกของไทยด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากเรียนที่บอร์ดชุดนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเข้ามาพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็ระบุว่าอยากจะให้นำเรื่องเข้าหารือในบอร์ดประกันสังคมเร็วๆนี้ก็คือ ข้อความห่วงใยว่ากองทุนประกันสังคมนั้น อาจจะล้มละลายในอีก 30-40 ปีข้างหน้านะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแสดงความกังวลออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าในเรื่องของการยืดอายุการเกษียณหรือว่าผู้ประกันตนนะครับในมาตรา 55 อายุจาก 55 เนี่ยเป็น 60 ปี ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องจำเป็นขยายเพดานการจัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนเพิ่มนะครับ ไม่ใช่แค่การยืดอายุกองทุนเท่านั้น แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางในการเตรียมรับมือกับสังคมสูงวัยสุดยอดที่ไทยของเรานั้นกำลังเผชิญอยู่เวลานี้ครับที่จำนวนของผู้สูงวัยกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องนำเงินจากกองทุนประกันชราภาพออกมาใช้ ซึ่งผู้สูงอายุเวลานี้จำนวนเงินออมอาจมีไม่มากพอ ไม่มีหลักประกันในชีวิต ขณะที่กำลังแรงงานที่ผู้สูงอายุต้องพึ่งพิงก็ลดน้อยลงเรื่อยๆครับ ช่วงการหาเสียงเลือกตั้งหนึ่งในนโยบายที่หลายพรรคงัดออกมาก็รวมถึงการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ คนพิการและเด็กเล็กตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 บาท ซึ่งหลายเรื่องดูเหมือนเริ่มมีความคืบหน้าถ้ายังจำกันได้นะครับคุณผู้ชมช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาให้ข่าวนะครับว่าจะมีในเรื่องของการเพิ่มเบี้ยให้ทุกกลุ่มแบบถ้วนหน้านะครับแถมบางเรื่องอาจจะบอกว่าให้ขึ้นได้เลยในงบประมาณปี 2568 ฟังแบบนี้แล้วน่าดีใจแล้วก็น่าจะเตรียมเฮได้นะครับแต่ว่าการจะรับเงินกันได้เลยไหมในปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยคงจะต้องจับตาดูกันว่าเรื่องนี้จะถูกเสนอเข้าครม.เมื่อไหร่และจะมีการเคาะตามนั้นเลยหรือไม่ครับ ขณะที่นายวราวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างที่บอกนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลังการประชุมกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะครับครั้งที่ 1/2567 ซึ่งที่ประชุมมีมติให้เงินอุดหนุนเด็กเล็ก 0 ถึง 6 ปีนะครับเริ่มต้นที่ 600 บาทต่อคนต่อเดือนแบบทั่วหน้าโดยจะใช้งบเรื่องของนโยบายนี้นะครับตั้งแต่งบประมาณปี 2568 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วหน้า 1,000 บาท ปรับเบี้ยความพิการ 1,000 บาท เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์ตั้งแต่ 5 เดือนจนถึงคลอดแบบทั่วหน้าเดือนละ 3,000 บาทครับ ในประเด็นนี้นายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์ผอ.วีแฟร์ก็บอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องนำมติเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือว่า P-Move ซึ่งมีภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของ P-Move เพื่อเสนอต่อที่ประชุมครม.ต่อไปครับซึ่งการปรับจำนวนเงินให้เพิ่มขึ้นครอบคลุมหลายกลุ่มครั้งนี้นายนิติรัตน์บอกว่าไม่จำเป็นต้องรอแก้ไขกฎหมายหรือว่าระเบียบอะไรอีกรอเพียงครม.มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบต้องเร่งเสนอให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันการพิจารณางบประมาณปี 68 เรื่องนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจตจำนงทางการเมืองครับ
คือผมว่าตอนนี้มันมีสัญญาณที่ดี แต่อย่างที่บอกก็คือว่า ในการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัย เรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองของรัฐบาล นะครับคงจะต้องเรียนว่าทางรัฐมนตรีที่ดูแลพม.เนี่ยก็คือพรรคชาติไทย พัฒนาใช่ไหมครับแต่ว่าพรรคหลักก็คือพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆเนี่ยนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งผมคาดหวังว่าทาง พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเนี่ยก็คงจะเห็นด้วยในเรื่องนี้
หากย้อนดูนโยบายผู้สูงอายุของหลากหลายพรรคการเมืองในการเลือกตั้งปี 2566 นะครับ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็จะพบว่าหลายพรรคนั้นหาเสียงเรื่องนี้เอาไว้ อย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐจะบอกว่าเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได เริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทครับ ซึ่งสูงสุดเมื่อเทียบกับพรรคอื่นๆ พรรครวมไทยสร้างชาติ 1,000 บาทเท่ากันทุกช่วงวัย ชาติไทยพัฒนา 3,000 บาทส่วนพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยไม่ได้เพิ่มเป็นตัวเงินครับ แต่ว่าหาเสียงไว้ในการยกระดับคุณภาพชีวิต ด้านการรักษาและการมีประกันชีวิตครับ ทำไมการผลักดันสวัสดิการขั้นพื้นฐานถึงถือว่ามีความสำคัญและก็จำเป็นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ผู้สูงอายุในบ้านเราก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับ เพราะว่าไทยเราก็ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่ปีก็อาจจะไปสู่สังคมสูงวัยขั้นสุดยอดด้วย สิ่งนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุในบ้านเราหลายคนนะครับ ก็ยังที่จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว เลี้ยงดูคนอื่นๆด้วยซ้ำด้วยนะครับ อย่างกรณีของภาระของคุณอุดมมีภาราครับ อายุ 67 ปีครับ แต่ว่าต้องเลี้ยงดูหลานๆเนี่ยจำนวนกว่า 6 คนเลยทีเดียวครับ นี่ก็ถือว่าเป็นภาระสำคัญภาระหนักนะครับ ที่ทำให้มีปัญหาเมื่อเทียบกับรายได้ก็แตกต่างกันมากเลย นี่คือตัวอย่างของคนที่แก่ก่อนรวยครับ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยภาระที่คุณยายนั้นต้องแบกรับเอาไว้ ลองไปดูตัวอย่างจากรายงานนี้ครับ
อุดมมีภาราเป็นคนต่างจังหวัด เข้ามาอาศัยในกรุงเทพเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว เธอเรียนจบชั้นป.4 มีอาชีพรับจ้างร้อยมาลัยขาย
ขายตามบ้าน ไปนั่งขาย ลูกสาวก็ไปนั่งขายเขาขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคนเขาขายเยอะ เขาก็มีขาประจำเขาเลิกมา10 ปีละ มันก็ไม่มีเงินเก็บอ่ะเราต้อง ไปซื้ออะไรเงี้ยลงทุนนะกำไรก็ไม่ได้เยอะหาได้มาก็กินไปใช้ไปขายมาอะไรมาก็ทุนก็หายไปก็หดอะไรเงี้ยอาชีพอย่างเงี้ยมันก็กินไปวันๆหนึ่ง ไม่มีอาชีพแบบจะยั่งยืนจะมีเงิน เป็นแสนเป็นล้านเหมือนเขา เราเข้าบ้านเขาไม่ยอมเข้า
อุดมมีครอบครัวตอนอายุ 18 มีลูก3คน ส่วนสามีเสียไปตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ เธอต้องทำงานเลี้ยงลูกทั้ง3คนเพียงลำพัง เมื่อลูกๆโตก็ทิ้งหลานไว้เป็นภาระให้คอยดูแลอีกถึง6คน โบ๊ทพิการตั้งแต่กำเนิด ช่วงที่ลูกสาวไปทำงาน ย่าดมเป็นคนคอยดูแล เมื่อว่างก็จะนั่งร้อยมาลัย พอมีรายได้หลักร้อยบาทจุนเจือครอบครัวอีกทาง
ค่าใช้จ่ายของโบ๊ทส่วนใหญ่นี้ใช้ไปกับอะไรคะ
กินนมเป็นเพื่อน กินข้าวก็กินเหมือนเราแต่ว่าเขาจะกินของไม่แข็งนะ ของอ่อนๆนิ่มๆเขามีฟันเต็มปากไม่กล้าป้อนเขาไม่ค่อยเคี้ยว
อ๋อ
เคี้ยวนิดๆเขาจะกลืนเลยอย่างเงี้ย
เขา ทานเองไม่ได้
ทานเองได้
แสดงว่า คนที่ดูแลโบ๊ทหลักๆคือย่า
เขา อยู่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจไม่ไว้ใจหรอกเพราะว่าเขาไม่รู้ไง
อืม
ว่าเขากินอะไรได้มั่งหิวน้ำก็มาจับกระติกอะหิวข้าวก็มาจับถ้วยจับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรารู้แบบเป็นคนเลี้ยงอะเรารู้
แต่แพมเพิร์สนี่คือต้องใส่ตลอด24 ชั่วโมง
ใส่ตลอดเลย
อืม
มีคนให้มาหมอมันหมอโรงพยาบาลอะไรเนี่ยตรงเป็นเดือน แต่ว่าเนี่ย2 เดือนเขาไม่ให้เขาเพิ่งให้เดือนที่แล้วนี่เดือนนึงเขาใช้อ่ะ2 แพ็คนะแต่ว่าเขาโตแล้วเขาเยี่ยวไหวอะไรเงี้ย
ย่าดมมีรายรับอีกทางจากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ600 บาท ไม่มีเงินเก็บ แต่มีหนี้ และยังมีภาระที่ต้องส่งเสียหลานๆอีก6คน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ย่าดมก็ตั้งใจว่าจะกัดฟันทำงานส่งหลานเรียนให้จบสูงที่สุด จะได้ไม่มีชีวิตลำบากเหมือนตัวเอง
ก็มีนี่อย่างเดียวนั่นแหละคนชราเนี่ย600ของวก800คนพิการ สำรองไม่มี <laughs> มีแต่กินไปวันหนึ่งอ่ะเพราะมันไม่มีเก็บอยากเก็บเหมือนกันแต่มันเก็บไม่ได้ เพราะเรามันเด็กเยอะใช้เงินเยอะด้วย วันหนึ่งใช้600-700นะ อันนั้นไม่มีก็ไปหาลูกสาวก็หากู้หายืมมาที่ทำงานเขาก็ยืมมา
กรณีของคุณอุดมหรือว่าย่าดมของหลานๆนะครับนอกจากสิ่งที่เราเห็นก็คือเธอยังต้องทำงานเลี้ยงตัวเองแม้จะอยู่ในช่วงของวัยชราเองก็ตามเนี่ยเธอยังถือว่าเป็นเสาหลักที่ต้องเลี้ยงดูหลานๆด้วยนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงในเวลานี้การจะเลี้ยงเด็กหนึ่งคนในภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับรวมไปถึงแม้บางครอบครัวเองจะบอกว่าตัวเองนั้นมีความพร้อมที่จะมีลูกแต่ว่าในเรื่องของภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจครับบางครั้งก็นำมาสู่เรื่องของความจำเป็นนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการดูแลเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพได้นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญโดยเฉพาะในจังหวะนะครับที่รัฐบาลเองกำลังผลักดันให้วาระของการเกิดนั้นเป็นวาระแห่งชาติด้วยครับ ให้คุณผู้ชมไปดูตัวอย่างของคุณแม่คนนี้นะครับ คุณแม่บอกว่าแม้ว่าจะวางแผนทางการเงินสำหรับการมีลูกร่วมกับสามีมาเป็นอย่างดีแต่ว่าสำหรับกัลยาวีกลับต้องมาตกงานเมื่อตั้งท้องได้ไม่นานครับทำให้รายรับกว่า 80% มาจากสามีและส่วนหนึ่งมาจากครอบครัวของเธอครับ จนเมื่อคลอดลูกเธอก็ไปลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ600 บาทหวังจะมาเป็นค่านมค่าผ้าอ้อมเหมือนกับคนอื่นๆนะครับแต่ว่าพอไปลงทะเบียนก็ไม่ผ่านครับเพราะไม่อยู่ในเกณฑ์ของผู้มีรายได้น้อยโดยที่ลืมไปว่าเธอนั้นกำลังตกงานอยู่ครับ เมื่อลูกเริ่มโตนะครับกัลยาวีจึงได้กลับมารับงานเป็นฟรีแลนซ์ประชุมออนไลน์ที่บ้านสลับกับเข้าออฟฟิศในบางวันนี่เป็นข้อดีที่ทำให้เธอได้ใกล้ชิดกับลูกครับแล้วก็ได้ทำงานหาเงินพอเป็นค่าประกันสุขภาพเมื่อลูกเจ็บป่วยแต่ถ้าพูดถึงการเลี้ยงดูให้เด็กมีคุณภาพเธอยอมรับนะครับว่าทำได้ในแบบฉบับของตัวเองเท่านั้นการจะส่งเรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดังเรียนพิเศษหรือว่าไปเข้าคลับส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้สถานะทางครอบครัวก็คงจะทำได้ไม่ไหวครับ กัลยาวีไม่ปฏิเสธนะครับว่าการเลี้ยงดูลูกเป็นหน้าที่ของแม่แต่การ support จากรัฐคือสิ่งที่สำคัญเหมือนกับนโยบายอื่นๆแต่ทำไมเมื่อผู้หญิงเปลี่ยนบทบาทกลายเป็นแม่คนก็มักจะหลงลืมว่าเธอนั้นยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นประชากรคนหนึ่งที่รัฐจะต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆครับ
คือเป้ก็ไม่รู้ว่าโมเดลมันควรจะเป็นแบบไหนแต่ว่าเวลาเราขอให้ใครแบบทำอะไรให้มันอาจจะต้องมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจเขาด้วยสำหรับเป้นะเพราะว่าแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ บางทีเราพูดไปอ่ะ คนที่เขาแบบพร้อมที่จะมีลูกอยู่แล้ว หรือเขา plan มาค่ะ เขาจะมองอีกแบบนึงค่ะ เขาจะมองว่าคุณไม่เตรียมพร้อมเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ชีวิตมันก็คือชีวิตเนาะมันบางเรื่องมันเตรียมพร้อมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการลาคลอด 6 เดือน มันคือเพียงเป้คิดว่ามันเพียงพอและสำหรับการที่เราจะเข้าใจบทบาทใหม่และ plan ใหม่อะค่ะ plan ชีวิตของตัวเองใหม่ มันเพียงพอที่เราจะ settle อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เงินอุดหนุนก็คือมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันมาช่วยรู้สึก แบ่งเบาที่เราไม่ถูกทอดทิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ล่าสุดนายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองก็ได้ชูแนวคิดนะครับในการผลักดันเรื่องของเงินเด็กแรกเกิดนะครับตั้งแต่0ถึง6ปีเนี่ยเดือนละ600บาทครับให้เป็นแบบถ้วนหน้านะครับแต่จากการประเมินแล้วนายวราวุธเองก็บอกว่าอาจจะไม่ทันกับสถานการณ์ในเวลานี้นะครับล่าสุดจึงได้มีการระดมหารือนะครับเพื่อที่จะวางแผนยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยเพื่อสนับสนุนให้การมีบุตรนั้นสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็จะจัดทำเป็นสมุดปกขาวเพื่อที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ คุณผู้ชมครับการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความมั่นคงครอบครัวไทยผ่านพ้นภัยวิกฤตประชากรรวมถึงการแถลงนโยบายขับเคลื่อนงานโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้สังคมนั้นได้ตระหนักถึงประเด็นท้าทายที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนทุกช่วงวัยและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศรวมทั้งให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมกันออกแบบนโยบายมาตรการรวมถึงการขับเคลื่อนการพัฒนาความมั่นคงของครอบครัวไทยสู่ความมั่นคงของมนุษย์ครับ ข้อมูลจากกรมการปกครองยังพบด้วยนะครับว่าในปี 2566 ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุถึง 13 ล้านคนหรือว่าคิดเป็น 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งประเทศนะครับในขณะที่เด็กเกิดใหม่มีเพียง 518,000 คนครับแล้วก็คาดการณ์ว่าในปี 2585 ประชากรวัยเด็กอายุ 0-14 ปีจะมีสัดส่วนลดลงกว่า 16% ครับเหลือ 10% ส่วนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้น 31% ขณะที่วัยแรงงานลดลงเหลือ 58% ส่งผลให้อนาคตของประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตวัยแรงงานที่ขาดแคลนและประสบกับภาวะพึ่งพิงของผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของโลกด้านเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมล้วนมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ด้วยนั่นเองครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกนะครับว่าจากแนวโน้มดังกล่าวคาดการได้ถึงวิกฤตทางประชากรในอนาคตจึงเป็นความท้าทายต่อบทบาทและภารกิจของกระทรวงพม.
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นวิกฤตเด็กเกิดน้อย ในขณะเดียวกันที่เกิดมาก็อยู่ในครอบครัวที่ไม่พร้อมที่จะดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการกำหนดนโยบาย ที่ต้องพิจารณาถึงครอบครัวของเด็กในการเลี้ยงดูเด็กให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ รวมถึงกลไกของรัฐ กลไกของสังคม ที่จะต้องเข้ามาดูแลมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การเกิดนั้นมีคุณภาพ ซึ่งเป็นความท้าทายของกระทรวงพม.ทั้งในเรื่องเด็กแล้วก็ครอบครัวนะครับ
เงิน 600 บาทจะสามารถแบ่งเบาภาระ แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของลูกหลานไทยนั้นดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ในระยะกลางและระยะยาวนะครับมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลคุณแม่นะครับการเอื้อให้ผู้ปกครองนั้นสามารถดูแลลูกหลานได้ทั่วถึงขึ้นในเวลาทำงานต่างๆเหล่านี้จะต้องได้รับการต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นกลไกต่อๆไปนะครับ
สำหรับประเด็นท้าทายที่สำคัญของสังคมไทยที่รออยู่ในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็มีในเรื่องของความท้าทายต่ออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และสถานภาพทางการเงินการคลังของประเทศ 2 นะครับก็คือเรื่องของการท้าทายต่อการสร้างระบบคุ้มครองทางสังคมที่เหมาะสม 3 ท้าทายต่อความยั่งยืนของระบบการเงินของครัวเรือน ตลาดการเงินและระบบการคลังของประเทศ และสุดท้ายครับก็คือการท้าทายต่อความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับการศึกษาการทำงานระบบบริการสุขภาพที่เหมาะสม และที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและปลอดภัยนั่นเองครับ นอกจากนี้พม.เองก็ยังได้ร่วมกับวิทยาลัยประชากรศาสตร์สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการจุฬาอารีและ World Bank นะครับรวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนกว่า 300 คน ระดมความคิดเห็นในรูปแบบ World Cafe ให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมกันออกแบบนโยบาย มาตรการและขับเคลื่อนการพัฒนาความมั่นคงของครอบครัวสู่ความมั่นคงของมนุษย์ครับ โดยหลังจากนี้การประชุมก็จะมีการหารือกันนะครับ โดยกระทรวงพม.เองจะจัดทำเป็นสมุดปกขาว พัฒนาความมั่นคงครอบครัวไทยเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ และเสนอต่อครม.ภายในเดือนเมษายนนี้ เพื่อให้ความเห็นชอบนะครับ จากนั้นก็จะเสนอในการประชุมคณะกรรมาธิการประชากร และการพัฒนาแห่งสหประชาชาติสมัยที่ 57 ณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าประเทศไทยจะทำบำนาญประชาชนนะครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วเราจะเอาเงินในส่วนนี้มาจากไหนนะครับ ซึ่งจากการศึกษาของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะครับ ก็ได้ศึกษาในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็มีความเห็นเสนอไปต่อสภาผู้แทนราษฎรในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยหัวใจสำคัญหลักๆ ก็คือในเรื่องของการปฏิรูปภาษี รวมถึงในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณใหม่นั่นเองครับ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเลขานุการคณะอนุกรรมาธิการสวัสดิการสังคมก็ระบุนะครับว่าข้อดีของการทำบำนาญประชาชนจะเกิดประโยชน์ในการคุ้มครองคนจนลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาประเทศได้ยังมีเรื่องของประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากการมีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นของประชาชนในกลุ่มเป้าหมายครับ โดยงบประมาณที่จะนำมาใช้ในการดำเนินนโยบายมีการศึกษาวิจัยทั้งจากของประเทศไทยและอ้างอิงในระดับสากลพบว่ามี2แนวทางที่จำเป็นจะต้องทำควบคู่กันครับเรื่องแรกคือการปฏิรูปภาษีมีภาษีหลายตัวนะครับที่สามารถดำเนินการได้เลยอย่างเช่นเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% โดยข้อดีของการจ่ายเพิ่มส่วนนี้ครับรัฐบาลต้องการันตีถึงความคุ้มค่าและการดำเนินนโยบายที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ที่จะคืนกลับมาอย่างเป็นรูปธรรมภาษีที่ดินภาษีมรดกรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่ยกเว้นลดหย่อนเพื่อการส่งเสริมการลงทุนอย่าง BOI นะครับทำให้ประเทศนั้นสูญเสียรายได้จำนวนมากเฉพาะปี 2565 สูญเสียรายได้ถึง 2.8 แสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ
น่าสนใจมากว่าการที่เรายกเว้นภาษีให้เขาปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านเนี่ย เราถามว่าประโยชน์มันกลับมาที่คนไทยส่วนใหญ่เท่าไหร่ การสร้างนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเลยเช่น EEC เนี่ยเขาใช้เงินลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน ซึ่งเอาเงินมาจากไหนก็เงินมาจากภาษีที่เป็นทรัพยากรส่วนกลางไปลงทุนสร้าง แล้วก็ไปยกเว้นภาษีให้กับคนที่ได้ผู้รับเหมาระดับประเทศที่ไปได้รับเหมาก่อสร้าง ไปยกเว้นภาษีให้กับกลุ่มนายทุนที่เขาได้ประโยชน์จากการแบบมาลงทุนต่างๆ เหล่านี้ โอเค มันมีเงื่อนไขพี่ BOI พยายามทำแต่คำถามคือ ถ้าในเชิงแบบประเมินว่าประโยชน์ net benefit เนี่ย ประโยชน์กับต้นทุนที่เราเสียไปเรื่อง BOI เนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆ หรือเปล่ามีใครศึกษาไหมแล้วก็จริง ๆ แล้วคนในสังคมได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ จากการที่เขาพยายามผลักดันเรื่อง EEC อะไรต่างๆ หรือประโยชน์ไปอยู่ที่นายทุนบนยอดพีระมิดเท่านั้น มีรายละเอียดพอสมควรมีข้อเสนอต่างๆ จากทั้งนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็จากองค์กรระหว่างประเทศ นะครับ ซึ่งอย่างตัวอย่างรายงานธนาคารโลกซึ่งอ้างอิงอยู่ในรายงานฉบับนี้เนี่ยก็มีพูดถึงว่าถ้าเราทั้งปฏิรูปภาษีและปฏิรูปงบประมาณเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วในระยะยาวเนี่ยจะช่วยให้เราขาดดุลงบประมาณน้อยกว่าการไม่ทำอะไรเลย
อาจารย์ทีปกรณ์ยังได้พูดถึงแนวทางการจัดสรรงบประมาณใหม่ด้วยนะครับเพื่อที่จะลดความซับซ้อนไม่จำเป็นของการใช้งบประมาณซึ่งในเวลานี้สัดส่วนงบที่ใช้ในการบริหารด้านบุคลากรที่เยอะเกินไปโดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็พบว่าแม้บุคลากรของภาครัฐหรือว่าข้าราชการประจำไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่บุคลากรอัตราจ้างกลับเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับรายงานที่อนุกรรมาธิการสวัสดิการสังคมได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีการนำเสนอที่ประชุมครม.เมื่อไหร่อย่างไรก็ตามสำหรับในส่วนของภาควิชาการถือว่าได้ทำหน้าที่เสนอแนวทางที่เป็นไปได้ในทางวิชาการแล้วครับ
ในทางเศรษฐศาสตร์ น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า มันอยู่ในวิสัยที่เราจะสามารถจัดสรรงบประมาณมาทำได้ แล้วก็มันอยู่ในวิสัยที่เราสามารถที่จะ <coughs> บริหารจัดการให้มันเกิดขึ้นได้จากเรื่องของการขยายฐานภาษีต้องมีการขยับภาษี แต่สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้มันก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ทางการเมือง ว่ารัฐบาลเขาจะทำหรือเปล่า มีตัวอย่างไม่น้อยเลยถ้าเฉพาะเจาะจงในส่วนของ เรื่องของการทำบำนาญก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้มีความพยายามร่างกฎหมายเข้ามา 4-5 ชุดแต่ก็มีทั้งเรื่องของการนั่งทับปัดตกหรือว่ามีบัญชาไม่รับรอง ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับรายงานเรื่องเสนอแนวทางการแก้ไขกฎหมายเรื่องระบบบำนาญแห่งชาติเนี่ย ซึ่งได้ผ่านสภาในเดือนพฤษภาคมปี 2565 แล้วเนี่ย ในที่สุดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดขึ้นมาก็แค่รายงานให้รัฐมนตรีครม.รับทราบ แล้วก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเกิดประโยชน์ตรงกับประชาชนเลยให้เห็นประเทศเราเนี่ยไม่ได้จนเพียงแต่ว่าเราจัดสรรทรัพยากรอย่างไม่เป็นธรรมเราทรัพยากรถูกดูดไปอยู่บนยอดพีระมิดหมดทำยังไงทำให้บนยอดพีระมิดเนี่ยคลายกลับคืนมาให้กับคนในสังคม
คุณผู้ชมครับถ้าจะทำในเรื่องของบำนาญทั่วหน้านะครับอีกคำถามที่บอกว่าจะนำเงินงบประมาณมาจากที่ไหนนะครับเรื่องนี้ในส่วนของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรเองก็ได้มีการนำเสนอเอาไว้ถึงงบประมาณที่จัดเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะครับในปัจจุบันว่าจะมาจากที่ไหนลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะมีจากอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมาจากกระทรวงการคลังนะครับคุณผู้ชมที่จะมีในส่วนของภาษีความมั่งคั่งครับแล้วก็ภาษีจากหุ้นและอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ในส่วนของการได้รับประโยชน์ครับคุณผู้ชมจากการพัฒนานะครับแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้แล้วก็ในส่วนของคมนาคมการขนส่งของรัฐหรือว่าที่เรียกกันว่าภาษีลาภลอยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอันนี้ก็มีข้อเสนอเหมือนกันว่าในส่วนของการเก็บภาษีนะครับธุรกิจกระท่อมแล้วก็กัญชานั่นเองครับต่อมาก็คือในส่วนของกระทรวงพลังงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของเงินบำรุงกองทุนจากผู้มีหน้าที่เสียภาษีในกลุ่มธุรกิจพลังงานภาษีคาร์บอนเครดิตภาษีสิ่งแวดล้อมครับกระทรวงยุติธรรมสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีเงินในส่วนของเงินบำรุงที่ได้จากส่วนแบ่งรายได้ที่ได้จากการยึดทรัพย์สินที่มาจากการกระทำความผิดทางอาญาโดยมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน และสุดท้ายก็คือในส่วนอื่นๆนะครับที่จะจัดเก็บได้ก็คือเงินบำรุงที่ได้จากส่วนแบ่งรายได้ค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาตของสถานบันเทิงครบวงจรเงินบำรุงที่ได้จากส่วนแบ่งรายได้จากการจัดเก็บภาษีการท่องเที่ยวและค่าธรรมเนียมวีซ่ารวมถึงเงินบำรุงอื่นๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ยังจะต้องหารือกันต่อไปนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือทุกวันที่ 9 มีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับแล้วก็เป็นวันเกิดของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรด้วยนะครับซึ่งก็จะครบรอบ 108 ปีนะครับของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนสำคัญของไทยนะครับที่ถือว่าวางรากฐานนะครับในส่วนของเศรษฐกิจไทยเอาไว้ในฐานะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับและที่สำคัญที่มีหลายคนพยายามศึกษาแล้วก็ติดตามนะครับก็คือในเรื่องของแนวคิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยนะครับตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตนั่นเองซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันสวัสดิการแบบทั่วหน้าซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนพยายามจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับบทความปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนเป็นบทความชิ้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากที่สุดชิ้นหนึ่งของศาสตราจารย์ป่วยอึ้งภากรนะครับถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ฉบับวันที่ 18 ตุลาคม 2516 ครับ บทความดังกล่าวไม่เพียงจะสะท้อนชีวิตประสบการณ์และบริบทของบ้านเมืองในยุคสมัยของอาจารย์ป่วยเท่านั้นแต่ความคิดและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในอุดมการณ์ของอาจารย์ป่วยยังถือเป็นผู้มาก่อนการแล้วก็มองเห็นทิศทางในการพัฒนาที่ครอบคลุมทุนมนุษย์ในทุกมิติครับรวมถึงการเมืองการปกครองที่ยึดสันติประชาธรรมอุดมการณ์อันเหนียวแน่นของการพัฒนาประเทศชาตินั่นเองครับ ศาสตราจารย์ป่วยอึ้งภากรนะครับเคยเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีอายุน้อยที่สุดครับและก็ยาวนานที่สุดถึง 12 ปีด้วยได้เสริมสร้างความมั่นคงให้เกิดแก่ระบบการธนาคารพาณิชย์และได้ป้องกันนักการเมืองมิให้เข้าไปใช้อิทธิพลในการกำหนดนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยสิ่งที่อาจารย์ป่วยย้ำอยู่เสมอก็คือความเป็นธรรมในสังคมและเสรีภาพของประชาชนต้องการที่จะเห็นการเมืองไทยนั้นเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีและยึดหลักธรรมคืออำนาจมิใช่อำนาจคือธรรมครับ อาจารย์ป่วยได้เผชิญกับมรสุมทางการเมือง 6 ตุลาคม 2519 จึงไปพำนักอยู่ณประเทศอังกฤษครับแล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคเส้นโลหิตในช่องท้องแตกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2542 สิริรวมอายุได้ 84 ปี 4 เดือน 19 วันครับซึ่งในปีนี้ทางคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำหนดจัดงานแสดงปาฐกถาพิเศษป่วยอึ้งภากรครั้งที่ 19 ในเรื่องของศาสตร์ศิลป์ของการกำกับดูแลที่ดินและสันติประชาธรรมนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับในเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้านี่ก็เป็นสิ่งที่ถือว่ามีการเรียกร้องกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยได้จริงๆนะครับรวมถึงในเรื่องของความพยายามผลักดันเพื่อจะผ่านพ้นวิกฤตในปัจจุบันที่เรากำลังเจอกับสังคมสูงวัยนะครับก็คือการเพิ่มอัตราประชากรเพิ่มอัตราของการเกิดนั่นเองสิ่งนี้คงจะมองแค่เรื่องของคุณแม่เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับอย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวไปนะครับว่าจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของชีวิตทุกช่วงวัยด้วยเพื่อที่จะทำให้มีในเรื่องของการ เพิ่มอัตราการเกิดแล้วก็มาเป็นวัยแรงงานเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ